สำหรับกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช 2568 จังหวัดชัยภูมิ จัดขึ้นณวัดพระธาตุชัยภูมิ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เพื่อน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีสถานศึกษาเข้าร่วมทั้งหมด 34 โรงเรียน รวมผู้บริหารคณะครูและนักเรียนกว่า 464 คน โดยในช่วงเช้านักเรียนได้เข้าฐานกิจกรรม V-Star Activities Learning ได้รับชมภาพยนตร์ ฐานการเรียนรู้พุทธประวัติ กฎแห่งกรรมและคุณธรรม เรื่องความเคารพ ในส่วนของคณะครูได้รับฟังพระธรรมเทศนา ปฏิบัติธรรมและจับฉลากของรางวัล ในส่วนช่วงกลางวันนะคะ ก็ได้รับประทานอาหารที่ผู้ใหญ่ใจดีได้มาร่วมกันออกร้านบริการ อาหารคาวหวานหลากหลายเมนู ทั้งขนมไทยผลไม้และเครื่องดื่มเย็น พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมบนเวทีกลางและการจับฉลากของขวัญ ซึ่งมีของรางวัลมากมายจากผู้ใหญ่ใจดีและภาคีเครือข่าย ทำให้ตลอดช่วงเวลาพักกลางวัน เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขของเหล่าเยาวชนเด็กดี V-Star ที่รอคอยการลุ้นรางวัลด้วยความตื่นเต้นและสนุกสนาน ช่วงบ่ายได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระราชชัยสิทธิสุนทร เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานสงฆ์และพระระเนตรสมิทธิโก ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดชัยภูมิ ได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพและปัจจัยไทยธรรม พร้อมด้วยนางสุดารัตน์หานสกุล พัฒนาการและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ผู้แทนภาคประชาชนได้ร่วมกันถวายพานดอกไม้แด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ตัวแทนเด็กดี V-Star จะได้นำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และกล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดี V-Star นอกจากนี้ภายในงานท่านประธานสงฆ์ยังได้เมตตามอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษา ที่เข้าร่วมโครงการพร้อมแสดงธรรม และให้โอวาทอันทรงคุณค่า ทั้งยังได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์รวมพลังเด็กดี V-Star ปีที่ 18 จังหวัดชัยภูมิ ด้วยความประทับใจกันทุกคนค่ะ